สวัสดีค่ะ วันนี้มุ่งหน้าเข้าไปที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ไปไหว้พระที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
จะมีของแดงห้าอย่าง มีน้ำ มีดอกไม้ มีธูป
ค่ะ
มีพวงมาลัย
มี อย่างแน่ที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดแน่ที่ให้ไหว้
อ๋อ ที่แรกเลยเขาก็เริ่ม
ในวัดนี้จ้ะ
อันเป็นพระประจำวัดนะหลวงพ่อ ศรีสันเพชร มาไหว้นั่นเสร็จแล้วที่นี่เขาก็มาไหว้พระราหูของดำแปดอย่าง อันเขากลืนกินสิ่งบดีในชีวิตของเขาเข้าไป แล้วเขาก็จะคายได้สิ่งดีๆออกมาให้เขาแล้วที่เขาก็มาขอโชคขอลาภขอพรทั้งที่เนี่ย
ค่ะ
ของท้าวเวสสุวรรณครับ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพร้อมพญานาค
ค่ะ
ลืมชื่อพญานาคอย่างพวก เขามาช่วยเหลือโลกมนุษย์นะเขาบอกว่าเขาถือหวยกันบ่อยจังเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาเรื่องอารามไปหมด
ค่ะ
แล้วที่นี่พอไหว้ดีเสร็จเขาก็ขึ้นไปข้างเทิง ขึ้นไปข้างบนนะไปไหว้หลวงพ่อ ศรีหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อเศรษฐีถาวร
ค่ะ
ที่เล่นก็ซื้อหลวงพ่อโตแล้วก็มี ร้อยเท้าพระพุทธบาท แล้วก็มีวิหารเทพของคนจีน
ค่ะ
แล้วก็ไหว้พระที่เขายืนอยู่เท่าใด29 องค์หรือเท่าใดนะ
ค่ะ
แล้วก็มีพระแม่ธรณีทั้งเทิงคนน่ะเป็นไป
ค่ะ
วิหารเทพเขาชื่อวิหารเทพ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
วัดป่า พุทธญาณ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้แอดมินนะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านและ FC นะครับ มาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับทุกท่านนะครับ วัดป่าพุทธญาณนะครับ เริ่มสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 นี่เองนะครับโดยเริ่มจากนะครับมีศาลาหญ้าแฝกนะครับก่อนที่จะมาสร้างเป็นวัดนั่นเองนะครับด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านที่นี่และผู้ที่เริ่มใส นะครับ ที่นี่จะมีหลวงพ่อศรีสันเพชรนะครับแล้วก็ หลวงพ่อทันใจนะครับกราบไหว้นะครับขอพร และอีกจุดหนึ่งละครับที่ จะมีญาติโยมพี่น้องประชาชนนะครับที่เลื่อมใสมากราบไหว้ขอพรอีกจุดหนึ่งก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เป็นกระแสมากทีเดียวนะครับ ของวัดป่าพุทธญาณแห่งนี้นะครับ ก็มีอายุราวๆ100 กว่าปีแล้วนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดป่าพุทธญาณ ชาวบ้านที่นี่นะครับมักเรียกว่า หลวงพ่อมหายันนั่นเองสำหรับท้าวเวสสุวรรณ ก็ เชื่อกันว่าซึ่งมีเรื่องราว ไม่สบายใจต่างๆนะครับมักจะมาบอกให้พ่อช่วย และจะประสบความสำเร็จนะครับทุกๆเรื่องทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน
นี่ค่ะเราจะพาเดินลงบันไดไปนะคะ
ค้าขายนะครับ ต่างก็ ประสบความสำเร็จทีเดียวนะครับเมื่อมาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ หรือหลวงพ่อมหายันนั่นเองนะครับ และจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นคือนะครับ องค์ปู่องค์ย่าหรือเรียกว่าพญาศรีสุทธนนคราชนั่นเองนะครับ
นะครับเดินทางมาถึงแล้วให้จุดธูป ไหว้พระปิดทองพระประจำวันเกิดเพื่อเสริมดวงชูดวงให้กับตนเอง
ก็เป็นจุดที่
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เดิน
นักท่องเที่ยวหรือ
ย้อนกลับมาตรงกองอำนวยการจะมีถาดให้บูชานะครับ
ประชาชนทั่วไปมักจะ
ถาดบูชานั้นเราจะแบ่งเป็นสองที่นะครับ
มา กราบ ไหว้ขอพรอีกจุดทีเดียวนะครับ
ที่แรก ของท้าวเวสสุวรรณขององค์ปู่ย่าในถาดก็จะมี
และก็ จะประสบความสำเร็จอีกเช่นเคยนะครับ
ธูปสังขยาแดง ผ้าแดงน้ำแดงกุหลาบแดง
จุดต่อไปนะครับก็มี
นะครับสำหรับไหว้ท้าวเวสสุวรรณจุดธูป22 ดอก
อสุรีพระราหูนั่นเองนะครับ
มีคาถา สองบทนะครับบทแรกก็คือเป็นที่ใช้บทกลางไหว้ทั่วไป
ก็ ที่นี่นะครับเป็นที่แห่งเดียว
นะครับอีกบทหนึ่งเป็นของทางวัดป่าพุทธญาณที่ไหว้มานานแล้ว
ที่จัดว่าใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยเลยนะครับ
พอไหว้เสร็จแล้วปุ๊บก็เดินรอบท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
พระ ราหู
วิธีเดินรอบ
ก็มีความสูงถึง
เดินเข้าไปในองค์ท่านเลยตรงปากนะครับ
15 เมตรด้วยกันนะครับ
ก็จะมีลูกศรชี้ให้วนขวา
ด้านบนก็ประดิษฐานนะครับเป็นรูปหลวงพ่อก้าวหน้านั่นเอง
นะตอนเดินเข้าไปอธิษฐานให้ท่านคืนนี้สิ่งที่ไม่ดีตามความเชื่อนะครับสิ่งไหนที่มัน
หรือ เศรษฐีนวโพนะครับที่เรียกกันนะครับ
ไม่ดี เราก็ให้อธิษฐานไปคิดไป พูดไปนะครับ แล้วก็เดินรอบสามรอบ ทำรอบสามรอบเดินรอบนะครับ
ส่วนใหญ่นะครับทางวัดก็จะเปิดให้ไหว้นะครับทุกวันพุธกลางคืนนะครับ
เดิน เข้าไปแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็มาขวาหน้าท่านเดินไปถึงหลังนับเป็นหนึ่งรอบ
ความเชื่อที่ว่านะครับวันพุธกลางคืนพระราหูจะเสด็จลงมานั่นเองนะครับ
รอบสุดท้ายออกมาเลยก็บอกท่านว่า ให้พรคนใหม่
แล้วก็ยังม
นะเขียน
ีวิหารหลวงพ่อเศรษฐี
มาแล้วเกิดใหม่เป็นคนใหม่ทำอะไรก็ขอให้ติดให้ขัดให้ชีวิตสดใสทำอะไรเจริญรุ่งเรือง
หรือเรียกว่า หลวงพ่อใหญ่ก็ได้นะครับมี ในบริเวณวิหารนี้ก็จะมีรูปเทพนะครับมากมายเลยนะครับ อยู่รวมกันในวิหารแห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะสายมูนะครับมักจะมากราบไหว้ขอพรกันทีเดียวนะครับ
ที่และวนขวานะลูกศิษย์ลูกแจงก็เดินรอดได้ นะครับ
วัดป่าพุทธญาณนะครับก็ที่ตั้งก็อยู่ที่ตำบลห้วยทรายนะครับอำเภอหนองแค
พอรอดเสร็จแล้วปุ๊บก็ดู ใครอยากขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่ทาสีใหม่เลยบันไดสีแดงนะแล้วก็ทาราวบันไดใหม่
จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับ
ด้านบนประดิษฐานหลวงพ่อเศรษฐีนะครับเป็นพระพุทธรูปปั้นหน้าตักกว้าง9 เมตร
หรือเพื่อนๆนะครับ FC นะครับ เดินทางผ่านไปนะครับอยากจะไปไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา
นะด้านหลังเป็นพระหลวงปู่ทวด นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าพุทธญาณนั้นมี
ถ้าไปไม่ถูกก็ติดต่อสอบถามได้นะครับแอดมินก็จะให้เบอร์โทรติดต่อสอบถามไว้นะครับ
ให้ไหว้ทุกที่ นะครับแล้วก็ทำบุญทำวัด เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเราไม่มีแล้วนะเรามีขอเชิญทางไปวัดที่ต้องการซ่อมแซม
ก็เบอร์โทรที่ 0837536469 นั่นเองนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับมาแล้วนะกินเก่ากินใหม่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
ก็ติดต่อกับพี่เอี้ยงนะครับพี่เอี้ยงก็ดูแลทางวัดแห่งนี้อยู่นะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน
เดี๋ยวเราไปชมนะครับ
นะครับ 1กองทอดเลยร่วมกันจำนวน 200 คน
จุดต่างๆภายในวัดด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับว่า มีจุดไหนที่นะครับมีนักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไปนะครับไปกราบไหว้นะครับชมความสวยงามบริเวณ
นะ 250 ร่วมกัน นะครับปีนี้จะบูรณะด้านบนเลยถ้าใครขึ้นไปข้างบนก็จะเห็น พระราหู
รอบๆวัดกันนะครับ เพื่อนๆไปกันเลยครับ
เขาเรียกว่างูโผล่ ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็น ฟ้าฝนไม่รู้นะครับฝนก็หน่ำลงมา ทีนี้เราก็ไปทำการบูรณะใหม่นะครับกฐินปีนี้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคุณโยมนะทุกท่านนะครับคุณพี่ทั้งหลาย เพื่อที่ว่าจะได้ ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าพุทธญาณของเรานะครับ ที่ไหนอยากถวายสังฆทานนะครับก็ เรียนเชิญเข้ามาด้านในนะอนุโมทนา เราถวายพระได้นะครับถวายสังฆทานก่อนนะครับด้านหน้าใครอยากร่วม ท่านใส่แบงค์20นะครับใครใส่ทองก็ได้นะครับส่วนใครที่ เป็นลูกศิษย์มหาเศรษฐีถาวรนะ ต่อไปก็ต้องเป็นเศรษฐีนะครับ แล้วก็มาร่วมกันทำบุญกฐินอีกครั้งหนึ่งนะทุกปีทุกปีเลย เดี๋ยวให้ป้ายังออกโรงมั่งนะใครอยากเป็นเจ้าภาพกฐินให้ออกโรงเข้าไปออกด้านใน นะ ไปยังได้ยินไหมป้ายัง เอาวิธีเดินรอบนะครับเดินรอบเข้าไปนะใน องค์ท่านนะครับแล้วก็บอกให้ท่านกลืนกินสิ่งที่ไม่ดี นะครับให้กลืนกินสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีให้ท่าน กลืนกินไปให้หมดนะ ให้ท่านจัดการให้นะครับแล้วก็วนขวา นะครับวนขวาเสร็จแล้วก็เดินผ่านหน้าท่านนับเป็นหนึ่งรอบนะครับ รอบสุดท้ายนะครับให้ออกทางเดิมก็บอกท่านว่า ขอให้ลูกออกมาเป็นคนใหม่ชีวิตสดใสทำอะไรก็จะติดจะขัดเจริญรุ่งเรือง นะครับก็บอกอธิษฐานนะยกตัวให้มันลูกเลย
อันแนะนำให้ไหว้นี่นะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
จะมีของแดงห้าอย่าง มีน้ำมีดอกไม้ มีธูป
ค่ะ
มีพวงมาลัย
มี อย่างแน่ที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดแน่ที่ให้ไหว้
อ๋อ ที่แรกเลยเขาก็เริ่ม
ในวัดนี้จ้ะ
อันเป็นพระประจำวัดนะหลวงพ่อ ศรีสันเพชร มาไหว้นั่นเสร็จแล้วที่นี่เขาก็มาไหว้พระราหูของดำแปดอย่าง อันเขากลืนกินสิ่งบดีในชีวิตของเขาเข้าไปแล้วเขาก็จะคายได้สิ่งดีๆออกไม่เฮาแล้วที่เขาก็มาขอโชคขอลาภขอพรทั้งที่ ของท้าวเวสสุวรรณกับ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพร้อมพญานาค ลืมชื่อพญานาคอย่างพวก เขามาช่วย เหลือโลกมนุษย์นะเขาบอกว่าเขาถือหวยกันบ่อยจังเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ออกมาเหลืองอลามไปหมด
ค่ะ
แล้วที่นี่พอไหว้ดีเสร็จเขาก็ขึ้นไปข้างเทิง ขึ้นไปข้างบนน่ะไปไหว้หลวงพ่อ ศรีหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อเศรษฐีถาวร
ค่ะ
ชื่อเล่นก็ชื่อหลวงพ่อโตแล้วก็มี ร้อยเท้าพระพุทธบาท แล้วก็มีวิหารเทพของคนจีน
ค่ะ
แล้วก็ไหว้พระที่เขายืนอยู่เท่าใด29 องค์หรือเท่าใดนะ
ค่ะ
แล้วก็มีพระแม่ธรณีทั้งเทิงพุ่นนะเป็นไป
ค่ะ
วิหารเทพเขาชื่อวิหารเทพ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไปค่ะจะพาไปไหว้หลวงพ่อพระราหูนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินก็นำเรื่องราวนะครับดีๆนะครับภายในวัดป่าพุทธญาณแห่งนี้นะครับ มาให้ ท่านผู้ชมและ FC ได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอร่ำลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชื่นชอบนะครับ ผลงานของแอดมินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งหลาย ในสากลโลกนี้นะครับช่วยปกปักคุ้มครองรักษานะครับเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนเทอญ สวัสดีครับ